ไม่มีทุนเลยพี่จะเริ่มต้นยังไงในการเป็นยูทูบเบอร์วันนี้เป็นยูทูบเบอร์ยังทันไหมพี่ช้าไปแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่ามันมีแค่สามห้าเจ็ดเก้าคือทีวีแค่สี่ช่อง
ครับ
แล้วก็ตอนหลังมามันก็จะมีพวก ไอ ที วี มีทีวีดิจิตอล
อืม
แล้วก็ถึงจะมี YouTube
อืมอืม
แต่ตอนเนี้ยพอมี YouTube ปุ๊บมันมี Facebook มันมีนู่นมีนี่สุดท้ายตอนนี้มันมี TikTok
อ่า มี TikTok อ่า
ที่มันแรงและ TikTok เนี่ยเขาเปิด
ครับ
Affiliate แรงมาก
ครับ
เพราะนั้นถามผมนะเริ่มจาก TikTok
คือเริ่มได้ให้เริ่มจาก TikTok
ง่ายกว่า
อืม
YouTube เยอะถามว่ายูทูบเบอร์เนี่ยสมัยก่อนถามว่าดีไหมมันดีแต่มันไม่มีแพลตฟอร์มอื่นแย่งไง
อ่า อ่า อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้เนาะยูทูบเบอร์มันต้องแยกเลยยูทูบเบอร์เนี่ยมันต้องสร้างเรื่องราว story
อืม
เรื่องยาวแล้วก็ต้องมีเหตุและผลในการเล่าเรื่องแต่ TikTok ไม่ต้องเลยเต้นเจ๊กเจ๊กเจ๊กแม่งก็ยอดวิวบานแล้วแต่มันต่างกันตรงนี้
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ เออ
TikTok เนี่ยเขาไม่มียอดวิวให้แต่คุณต้องขายของให้เขา
อืม อ่า
YouTube เนี่ยเขามียอดวิวให้แต่เดี๋ยวนี้ก็มีขายของแล้วด้วย
อ่า เริ่มเริ่มจะติด affiliate แล้วนะ
อ่า Facebook เขาก็มีเป็นเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะเป็นเพราะอะไรหนึ่งอยากดังสองอยากได้เงินสามอยากได้สปอนเซอร์สี่อยากมีตัวตนถ้าอยากมีตัวตนง่ายๆไป
อ่า อ่า
TikTok อยากได้เงินไป TikTok ไปขายของออนไลน์ไปแต่ถามว่ายูทูบเบอร์จะเป็นไปทำไมอย่างพี่แคทเนี่ยพี่แคทมีเป็นคนมีความรู้คนทำ YouTube
ครับ
เพราะจริตคนฟัง TikTok ดู TikTok แป๊บเดียว
ไม่ทันได้ความรู้
ไม่ทันเลยฮะไปแล้วนี่เชียร์
<laughs> เออ ใช่ใช่
ถูกไหมแต่ YouTube เนี่ยบางคนเวลาเขาดูอย่างผมดู YouTube เนี่ยสิบนาทีสิบห้านาทีผมก็ดูได้ถ้ามันมีเนื้อหาสาระที่ดีและยิ่งมีความรู้เนี่ยดูใน
อ่าอ่าใช่ใช่
YouTube